สวัสดีครับเพื่อนๆ ยิ้มยาวยั่งยืนวันนี้อยู่ในตอนของสะสมพลังชีวิต เพื่อนๆเองเคยเติมพลังให้กับตัวเองอย่างไรบ้างครับ ส่งความเห็นส่งประสบการณ์เข้ามา แบ่งปันกันนะครับ พลังชีวิตที่จะทำให้เรายิ้มยาวอย่างยั่งยืนได้ สิ่งแรกก็คือเรามีการแบ่งปันครับ แบ่งปันสิ่งของ แบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันความรู้ แบ่งปันความปรารถนาดี แบ่งปันความคิดดีๆ ที่จะต่อยอดเติมเต็มซึ่งกันและกัน ในข้อที่สองถัดไปนั้น เราสามารถเพิ่มพลังชีวิตได้โดยการที่เราจะไม่รังแก เราจะไม่ทำร้ายใคร เราไม่ทำร้ายชีวิต เราไม่เอาเปรียบทรัพย์สินเงินทองของใคร เราไม่เป็นตัวที่ไปทำให้เกิดความแตกแยก เราไม่บ่อนทำลายการรู้คิดของเราด้วยสิ่งเสพติด หรือสิ่งที่ทำให้เรามึนเมา เราไม่ให้ข้อมูลที่ทำร้ายคนอื่น ไม่ให้ข้อมูลที่ไม่เป็นจริง แค่เพียงเท่านี้ก็ทำให้เรายิ้มยาวๆยั่งยืนได้แล้วนะครับ สิ่งสำคัญข้อสุดท้ายก็คือ การที่เราจะทำให้มากในสิ่งดีงาม ไม่ว่าเรามีเป้าหมายอะไร อย่างเช่นการเรียน การทำงาน กิจกรรมใดๆที่เราทำอยู่ระหว่างวัน เราทำในสิ่งที่ดีงาม ทำให้มาก ทำให้ชำนาญ อย่างเช่น ถ้าเราจะผ่อนคลายด้วยการรู้ลมหายใจ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ถ้าเราทำให้นานพอมากพอ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลง แน่นอนครับ เราเห็นทั้งความวุ่นวายที่เกิดขึ้น และเมื่อเรากลับมาอยู่กับลมหายใจ เราเห็นความวุ่นวาย เห็นความคิดปรุงแต่งเหล่านั้นค่อยๆดับไป นั่นนำความสุขสงบผ่องใสมาให้กับเราได้เสมอ ในปัจจุบันขณะนี้ ขอส่งความรักความปรารถนาดี พลังชีวิตที่พวกเราจะมาร่วมเติมเต็มกันนะครับ มีความสุขอยู่ในปัจจุบันขณะทุกๆท่าน สวัสดีครับ